กันเพราะว่า นั่นแหละครับอ่ะเราลอง invite someone คือผมทุกเอ๊ะหรือว่าผมต้องเข้าไปในไลฟ์หนึ่ง เอ๊ะไลฟ์สด คือใช่ไหมครับ คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็กลัวสายเมื่อกี้ผมเดินอยู่เซ็นทรัลใช่ไหมแล้วแบบ อ้าวแต่สองทุ่มแล้วเนี่ยนะอะไรเงี้ยผมไปซื้อผมไปซื้อขนม ซื้อขนม ใช่ครับ เอ่อ ครับผม รอ รอกันรอรอเพื่อน พี่เข้าตังพี่เฟิร์สพี่เข้าตังมายังอะ หรือว่าผมต้องเอ๊ะคือพี่ อาร์ จี เอ็ม ที วี มาตอบพี่ครับผมคือผมแบบเปิดไลฟ์ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมสวัสดีครับ ใช่ไหมผมต้องเป็นคน invite ทุกคนใช่ไหมผมต้องเป็นคนแบบชวนทุกคนใช่ไหมครับ อ่าพี่ สักครู่นะครับ โอเค
อยู่จุง
อยู่
ก็อยู่บนรถเหมือนกัน
พี่เฟิร์สอยู่ในรถอยู่ในอยู่ในรถเหมือนกันปะ
เมื่อกี้ข้าวมา
ผม เพิ่งไปซื้อกล้อง ผมไปซื้อเพิ่งไปซื้อขนมมา
ขนมอะไรน้อง
ซื้อขนมพี่
สวัสดีครับทุกคนเราจะอยู่กับเพื่อนๆนะครับ
อย่าบอกนะอยู่ด้วยกันอ่ะ
เดี๋ยวเขาต้องอยู่ไหนนี่
โอเค เอ้ยไหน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 รอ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 ทุกคนนะ คือพี่พอผมแบบพอมันใกล้เวลาใช่ป่ะผมรู้สึกแบบ เหมือนไม่อยาก ให้มันใกล้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขินนะ อี พี สองอ่ะ พี่ผมแบบ อี พี หนึ่งยังผมยังพอดูได้นะ อี พี สองผมจะดูได้ไหม
ดูได้สิน้อง
ฮะ
อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับ อี พี นี้จุกครับ
อีก ก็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 ใช่ ครับ โอ้ยแล้วผมผมจะผมจะคุยกับแม่ยังไงเนี่ย ไม่รู้ ไม่ใช่แม่จริงๆนะเอาแม่จริงๆก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่แบบ แม่แม่ที่เป็นแฟนคลับเราอะ
แม่ครับ เตรียมตัวรับมือให้ทันนะครับ ไป เข้าต่างหลัง
ไหนอะดังดังมายัง
ไม่รู้เลย
ผมอะ ผมยังไม่เห็นเลย คือพี่พี่พี่เฟิร์สสามารถเรียกคนมาได้ป่ะหรือว่าผมเขาเรียกคนได้อย่างเดียว
คงเรียกได้แต่คนเดียว มั้งนะ
จริงปะเนี่ยตายละ
น่าจะ
อ่ะพี่เขาตังมาแล้ว
อืม
โอเค พี่เขาตังมาแล้ว
ทำไมพี่เฟิร์ส
คือผมยอมรับไปแล้วแล้วเขาเขาเขาคุยมาแล้วโอเคพี่เขาตังพี่เขาตังไม่อยู่ในรถ
ฮัลโหลครับ ครับ
นึกว่าอยู่ในรถด้วยกัน แล้วดังนะ
อื มใส่นี่อันนี้ดีกว่า
เออใส่ฟิลเตอร์หน่อยดีกว่าจะได้น่ารัก
หลับอยู่บนเตียง
โอเค
ผมก็
โอเคเราคนเราเยอะแล้วครับจริงๆเรา เยอะมากตอนนี้
เขาตั้งเขิน
<laughs>
<laughs> เงี้ยเขาตั้งเขาตั้งหัวใจ
ว่า
เฟิร์สเศร้า หนูเฟิร์สเศร้า
มี มีอะไรให้เล่นอีกไหม
หนูเฟิร์สยิ้ม
มีแบบ
แก้มปี
จุงตลก
เขาตั้งเขาตั้งเลี้ยงหมา
เนี่ย
อันนี้เป็นต
หนูเฟิร์สค่ะ
ังบล็อก เฮ้
เหรอ
พี่เฟิร์สผ่าพันคุด
เอาของคุกมา อุ้ย
เรื่อย จุงจุงกินกูต้า
<laughs> ตรงนี้ปะ อันนี้คืออะไรอุ้ยร้องไห้แบบสวยๆปะ
เฮ้ย
เฮ้ยก็เลิศเกิน เออเป็นนี้ดีกว่า
แต่ฟิลเตอร์นี้ผมเหมือนทำจมูก
ต้องให้ออก
ผมเหมือนทำจมูกมาเลยพี่
เป็นนี้เหรอเขาตั้งนอนดีกว่า
โอ้ โอเค
โอเคครับ
โอเคครับทุกคน
อ้าวแล้วเพิร์ดไปไหนแล้ว
หลุดแล้ว นี่ไง
จุงเหมียว
พี่เอ้ยเนี่ยดังมาแล้วแต่ผมต้องดึงดังเข้ามาก่อน เพิ่มมาเป็นผู้ควบคุมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ผมเพิ่ม คุณ ดังนัทชัยมาเป็นผู้ผู้ควบคุมแล้วนะครับ อ๋อ คือดังดังไปเปิดไลฟ์สดเองเหรอฮะ อุ้ย จุงใกล้ นะ พี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์ส เอ๊ะ ทำไมดังยังไม่ขึ้นมาอ๋อเนี่ย ดังน่าจะมานะนะ
โย่
มา โอ้ยคุณ คุณหนูไปไหนครับคุณหนู
คุณหนูกำลังกลับบ้านครับ
โอเค
โอ้ยทุก คนอยู่ในรถหมดเลย
เออทุกคนอยู่ในรถ
ใช่
พี่เฟิร์สเข้ามาแล้วพี่เฟิร์สมาแล้วนี่
ทุกคนอยู่ในรถ
ผมผมมาซื้อกล้องพี่
จง ร้านเก่าแล้วเบื่อหรือยัง
แต่ว่า ไม่ทัน
อ้าวเฟิร์ส บอย
อันเก่ายังไม่เบื่อ
ไปชวนเฟิร์ส
<laughs>
คือระหว่างระหว่างซื้อกล้องใหม่อ่ะก็คือแบบพี่ที่ในร้านเขาก็มาสอนผมใช้กล้องใช่ปะ
อือหือ
พี่รู้ไหมผมใช้กล้องมาเป็นเดือนเดือนนะผมยังไม่รู้ว่าแบบปรับ iOS ยังไงเลยอะ ไอ เอส โอ ยังไงเลยอะผมพูดยังผิดเลยอะพี่
<laughs> เอาเฟิร์ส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 
เอาเฟิร์สเข้ามาก่อนเอาพี่เฟิร์สเข้ามาก่อน
พี่เฟิร์สอะ เฟิร์ส
ถ้าครบ
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าครบแล้วฝากโพสท่าแคปรูปหน่อยจ้า โพสท่าบนเตียงนอนได้ปะเธอ
ถ้า ถ้าอะไรเหรอครับ
ที่ฟังอ่ะจุ
เย้
ที่ฟัง
โอ้โห
อยู่อยู่แล้วจุงก็จุงก็ทิ้งพี่ไปเลย จุงก็ไม่รับ
โอ้ยพี่เฟิร์สผมขอโทษ
เอานี้ดีกว่า
ผม ไม่ได้เตะพี่ออกจากกลุ่มเลย <laughs> ผมไม่ได้เตะพี่นะ
จุงจุงแค่อะไรพี่หรือเปล่า พี่เสียใจ
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมา
ยังมาเลย
เลี้ยงแมวดีกว่า
ไป เลี้ยงแมวปีหน้าปี
เฮ้ยคือเรื่องแต่เรื่องพวกพี่น่ารักมากเลยอะผมไปนั่งดู
ตอน
จริงเหรอขอบคุณครับ
ปีหน้าเลี้ยงแมวนะ ปีนี้ดูไฮคิลเลอร์ก่อนนะ
เออ จูงกับดัง
น่ารักมาก
เฮ้ยแต่วันนี้วันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้เรามาทำอะไร
สุดยอดเหมือนกัน นี่นะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออะไรนะ
ไหนวันนี้เรามาทำอะไร
ข้าวซอย เขาบอกให้แคปรูปโพสท่าแคปรูปครับ
ครับ โอเคครับ
ใส่ฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหม
อี พี สอง
สอง
อ๋อสองนะสองสองสอง
ทำไมทำไมถึงมีอะไรขึ้นมา
อุ๊ยอย่าซนอย่าซนอย่าซนลงไปก่อนเออ
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แคปยังเพื่อน แคปยัง
โอเค
ไหนมันยังไงสิ อี พี นี้มีมีความแซ่บยังไงอะไรยังไง
เออ เออ อี พี นี้ผมรอดูซีน ห้องซาวน่าของพวกคุณนะ
โอ้ย
อืม
เฮ้ย
มันก็เวอร์เกิน
อืม
แต่ผม
<laughs>
อี พี นี้ผมเห็นคุณใส่กางเกงขาสั้นแบบสั้นมากๆเลยนะไปทำอะไรอ่ะ
หืม
ผมกำลัง dreaming อยู่เพ้อฝัน
อ๋อ
อ๋อ อ๋อที่นอนอยู่บนที่นอน
ใช
อ๋อ
่
อะไรวะ
เอ้ยซีนซีเออ อี พีนี้มีอันนั้นด้วยจุงมีมีมีที่แบบ
อี เออ
เออเออเออ
เออนั่นแหละ
เออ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 
เออ เออ มีเพ้อฝันเนาะเพ้อฝัน imagination
เออฝันเออเออฝันเออฝัน
นี้รอคอยมากเลยนะ เพราะว่า มันเป็นซีนที่ อื้อหือ ไม่นึกไม่นึกว่า ไม่นึกว่าพวกคุณจะทำกัน ไม่นึกว่าจะมีโอกาสได้เห็นพวกคุณทำแบบนี้
ซีนอะไรอ่ะอยากรู้เลยซีนอะไรอ่ะ
เออ
ซีนอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่มากี่นาทีเหลือกี่นาทีอะคืออีกสิบห้านาทีก็จะได้ดูแล้วโอ้ย
ว้าว
โอ้ย โดนแซวยับแน่เลย
อ๋อนึกออกแล้วซีนอะไรซีนของจุง
ใช่
อ๋อ
อ่า
เป็นสิ่งของจุง
อืม
ไม่ได้ก่อนหน้านั้
โอเคโอเคโอเค
นทุกคนจะได้เห็นความ ความเขาเรียกว่าอะไรอะ
น่ารักน่ารักอ่ะ
ความเถียงกันของพี่น้องสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เนอะครับใช่ใช่ใช่ได้นิดนึง
แล้วก็ อี พี นี้ทุกคนก็จะจะได้เห็นความสัมพันธ์ของฟาเดลกับสไตล์ที่ค่อยๆเริ่มพัฒนา
อืม
ได้พัฒนาไปทางไหนอะ
ทางที่ ดีทางที่ดี ทางที่ดี
ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดี
ได้เหมือนเหมือน
เริ่ม
ขึ้น
เหมือนเหมือนเราสองคนแบบเขาเรียกว่าฟาเดลกับสไตล์ก็จะได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้น
แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการใช้เวลาที่ จริงๆซีนเนี้ยมีซีวันเนี้ยมีซีนตลาดด้วย ถ้าเกิดคุณจำได้ซีนตลาดเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
รู้สึกว่าเป็น วันที่ ทรมานมากๆอยู่ มีการแบบต้อง reset เยอะ
อ่า
ใช
อืม่
โอ้ยจำ ได้จำได้ซีนตลาด
ขายหมูอะ
ซีนตลาดกดซีนตลาดกดดันสุดเพราะว่าต้องย้ายย้ายโล
ถูกต้องนะ
ตัวเหนียว ตัวเหนียวด้วยตอนนั้นอะ
ผมกลับไปอาบน้ำที่บ้านเลยโชคดีแบบใกล้
แบบ ถ่ายซีนตลาดเสร็จคนในตลาดตบมือให้เลยอะ
ๆอืม
อันนี้พูดจริงเขาตบมือให้จริง
ตก
ๆเพราะว่าแบบ มันมีอะไรที่สะใจที่แบบทำให้คนสะขายทำให้คนดูสะใจอะไรเงี้ย
อ่า
คนในตลาดก็สะใจเขาเลยตบมือให้
อ
อืม
ื ม
โลนั้นผมไม่ได้ไปรอดูนะรอดู
อ๋อรอดู
ใช่ใช่
รอดูมีมีการเข็นผักด้วย
หรอ
เหตุการณ์มันจะมีเหตุการณ์แบบ เหตุการณ์หลังจากเข็นผักอ่ะพูดแค่นี้ดีกว่า
อืมอืม ทุกคนรอ
ของคุณ
แคปนะ
แต่ของคุณก็หวานเนี่ยหวานอย่างเดียวเลยนะ
เรา
คุณการไบสัน
เรามีอะไรบ้างนะคุณไบซัน
เออเออ
เรามี เต้นอุ้ยพูดได้ไหมว่าเต้น
เมื่อคืนนี้ พี่โจพี่โจพูดคำนี้พี่โจพูดคำนี้ผมจำได้เมื่อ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 วานเอ่อ
อุ้ย
ครับ
พี่โจบอกว่า อี พี นี้ทุกคนจะได้เห็นความ น่ารักของไบซัน และทุกคนก็จะ เริ่มโกรธ
อ๋อ
พี่การ
เอออ้า
โอ
พี่โจเป็นคน้พูดคำนี้
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่ม
เริ่มแล้วเหรอ
โกรธพี่การแหละ
การโดนแล้วเหรอ
คุณคุณคุณรอคุณรอเตรียมตัวนะ
บอกทุกคนไว้ก่อนว่าตกโกรธตัวละครได้นะครับแต่อย่าโกรธพี่อย่าอย่าโกรธพี่เฟิร์สนะครับ
จริ งครับ คือเรื่องมันก็มีอยู่แว่
ว่า
ดะ
ยังยังมี
ทุกคน
แรงยังมีแรง
ทุกคนดูซีรีส์ให้สนุกนะครับแล้วก็ มีความสุขกันมากๆนะครับ
เออ
ตัวละครคือตัวละครครับทุกคน
จริงครับ
<laughs> อ่า
อ่ะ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  spoil spoil คนดูคนดูจะได้เห็นอะไรบ้างใน อี พี นี้ ก็จะมีจะมีซีนที่ลานโบว์ลิ่งที่เป็นซีนน่ารักน่ารักกรุบกริบของผมกับข้าวตัง
ครับ
แล้วก็จะมีซีนแซ่บๆของจุงกับดังที่ ที่สถานที่ที่อบอุ่น
ไม่ขนาด ก็ไม่ขนาดนะไม่ได้แซ่บมาก
เหรอสมากเหรอ
ผมว่า ผมว่าแบบเบาๆแบบเต็มสิบก็ประมาณสักสี่มั้งอะสี่อ่ะห้าห้าห้าอะ
อ่า
ห้าไม่ไม่ถึงไม่ถึงห้าสักสักสาม
ไม่ ถึงนะ
สักสาม
อ่ะสามสามประมาณความแซ่บประมาณสามเต็มสิบครับ
สักสาม
ว้าย
ใช่
เบาๆอยู่แหมเพิ่งเพิ่ง
อ่า
อีพี
อ่า
สอง อี พี สองเบา
คนดูบอก spoil เยอะๆหน่อย นะ
แต่ผมว่าของผมมันไม่น่ามันไม่น่าสามแต่ก็ตายตาย
อ่าพี่ให้พี่ให้เจ็ดพี่ให้เจ็ดจากสิบพี่ให้เจ็ดจากสิบ
เฮ้ย
ๆเฮ้ยเจ็ดเลย
เท่าที่พี่เห็นเจ็ดเลยเจ็ดเลย
เท่าที่เห็นใช่ไหม
ใช่เท่าที่เห็นพี่ให้เจ็ด แล้วก็จะมีจะมีจะมีอะไรอีกอะคุณกะคุณไบซัน
อืม
หึ
มีซีนอะไรอีกไหม ที่ ที่ควรค่า ที่จะ spoil ทุกคนได้
อืม ผมพยายามนึกอยู่ครับ อี พี สองเราทำอะไรกันบ้างนะ
มีร้านสักผมกับคุณไปที่ร้านคุณมาร้านสักผม
ผมควรจะข้ามอีพี เออฮะ
คุณมาร้านสักผมคุณมาร้านสักผม
ครับ
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ พูดมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว spoil เยอะเกิน แต่มี
ใช่
ก็นี่ไง
มีคุณมาหาผมที่ร้านสัก
มาละ มาละเจอมา มาล้างสัตว์แล้วก็เจอแมวแล้วก็คุยกับแมวใช่
อ่าใช่แล้วก็
ไม่ไม่ไม่ ไม่
แล้วก็แล้วก็เนี่ยได้ยินเสียงแมวพูดแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ซันน่ารักมากเลย
อ๋อไม่ใช่ ใช่ อุ้ย
อืม
จริงเหรอ
อืม
แล้วมีแมวแมวพูดได้เข้ามาตำรวจไปชาร์จเข้า
แต่แต่ก็คือแต่เขาก็เพิ่งเฉลย เฉลยว่าจริงๆเราเป็นแมวที่ถูกเลี้ยงมาโดยนักฆ่า ก็เลย
อ่ะ พล็อตเรื่องใหม่
ใช่
ใช่จริงจริง
เริ่มเลยปีหน้า
ตอนนี้คน
จริงจริงจริงๆแมวตัวนั้นสามารถ สามารถ เหาะได้
ขอ ได้ด้วยเหรอ
เหาะได้ด้วย
เกือบ เหาะได้สูงเกือบเท่าเครื่องบินแต่ก็ต่ำกว่าเครื่องบินนิดนึง
ใช่ ยังไม่ชนเพดานบิน
แต่มันมีความล
อืม
ใช่
ับอยู่นะจริงๆแล้วอะ
อืม
แมว
ฮึ
ยังไงพี่
มีความลับนะ คือ
ความลับ
ยังไงความลับอะไรพี่
จริงๆแล้วแมวตัวนั้นสามารถกลายร่างเป็นคนได้
อุ้ย
จริงๆครับแมว ตัวนั้นแฝงตัวอยู่ในหมู่พวกเราสี่คนแต่ยังเป็นความลับ
อ้าวตายละ ตายละ
นี่มันคือความลับ
แมว แมวแมวหญิงหรือเปล่าพี่แมวหญิงเปล่า
บางทีก็จะมีทางเชิดๆบ้างบางทีก็จะมีมุมน่ารักบ้างบางทีก็จะมีมุมเข้มๆบ้าง
เราดูเรื่องเดียวกันปะ
ใช่เราดูเรื่อง
ที่ เดียวกัน
กันบ้าง
อยากจะปักคอมเมนต์มาก
โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นึกว่าเพื่อนจะไปผมก็นึกว่าจะไปต่อได้อีกนะผมก็นึกว่าจะไปต่อได้อีก
ไม่มีแล้ว
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเขาเริ่มเทรนกันแล้วนะคนเขาเริ่มเทรนกันใน
ยี่สิบแล้วทุกคนยี่สิบแล้ว
X แล้วนะ แบบ แฮชแท็กเนี่ย The Heart Killers อี พี สอง
อ๋อ
วันนี้เอาสัก
อ๋อ
ดีแล้ว
อีกสิบ
วัน
ครับดีแล้วครับ
นาที
นี้เอาสักกี่ทวิตดีฮะ
อืม
นี่กี่ทวิตดีวะ
อืม
โอ้ รักพวกผมเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ
นะ <laughs> เอานะเดี๋ยวมาคุยเล่นกันเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวเข้าไป
ไม่เดี๋ยวไปคุยเล่นด้วยนะ
ดูพร้อมกัน
แล้ว แล้วแมวจะกลายร่างเป็นตำรวจไหมเอ๊ะ เข้าซอย
ฮะ
เข้าซอย
เป็นสาร
เห็น
แม่จะ
วัตร
ไปแล้ว
เห็นไหม เห็นที่เขาพิมพ์ไหมแมวจะกลายร่างเป็นตำรวจไหม
ไม่ใช่คอมเมนต์ผมมันไม่ไม่ไหลเลยอ่ะมันหยุดมาสักพักหนึ่งแล้ว
คอม
ใช่
เมนต์เราน่าจะดีเลยไม่เท่ากันนะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า พวกคุณน่ารักเกินไป
หึ
มันเลยทำให
อืม้
เวลาของเรามันไม่เท่ากัน
โอ้ หนึ่งเขาบอกว่า นี่วันนี้แฮชแท็กจะขึ้นหนึ่ง M โอ้โหถ้าหนึ่ง M เนี่ย
โอ้ย
มีรางวัล
ถ้าขึ้นหนึ่ง M ถ้าขึ้นหนึ่ง M เดี๋ยวผมพาไปมาลดีฟเลยอะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจ่ายให้ด้วยไป
พูดเองนะ จุงพูดแล้วเนาะ
อี
สัญญาก่อน
ฮะ จ่าย
สัญญาก่อนพูดแล้วนะ
จ่ายค่าข้าว
สัญญาก่อน
โอ้โห
จ่ายค่าข้าวจ่ายค่าข้าวให้ เดี๋ยวจัดทริปให้อาจจะจัดทริปให้ผู้พี่ไม่ต้องจ่ายตังค์จบเอาไหม
ค่าข้าวเลย
<laughs>
ฮะ
เออ
เกิน
อุ๊ยจริงเหรอจุ๊บ
เดี๋ยวผม จัดเดี๋ยวผมจัดทริปให้พวกพี่ไม่ต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวผมวันนี้ให้
บ้าน่ะ
คือสรุปก็วันนี้
ถ้าถ้า
เห็นไอ้จุงไม่รีเลย เห็นวันนี้ไม่ลงเลย
ไปไปเราดีไหมนะ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเห็นพี่เตไปล่าสุดก็ก็ยังสวยอยู่นะ
มันก็สวยเสมอแหละ
แล้วเรา สี่คนเมื่อไหร่จะได้ไปเที่ยวกันครับ
นั่นสิครับ
มาสิงคโปร์ด้วยกันไหมครับ
ไปเมื่อไหร่
พรุ่งนี้
เมื่อไหร่
นี่
พรุ่งนี้โอเค
เขาเขานัดพวกผมตั้งเขานัดพวกผมตั้งตี ตีสี่นะพี่
เอ้ย ใช่ปะ
คือมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกคน วันวันที่มันวันว่างมันจะไม่ตรงกัน แล้วเราก็จะ
ใช่ ไม่ ได้ไป
เราหาเราหาวันกันมาเป็นเดือนแล้วครับพวกผมสี่คน
ใช่
ตั้งแต่ตั้งแต่
ต้องจอง
ยังไม่ปิดกล้อง
ใช่ ผมผมคุยเรื่องทริปมาตลอดครับว่าต้องมีสักทริปหนึ่งที่เราได้ไปพี่เฮ้ยแล้วพี่ถ้าได้ไปจริงๆนะผมมีกล้องตัวใหม่ด้วยตัวใหม่ล่าสุด
อุ้ยคุณซื้อ
ได้แล้วได้
กล้องมาแล้วเหรอ
นี่เลย กล้องกล้องใหม่ล่าสุด คือ โอ้โหมันแบบ แจ่มแมวมากพี่ มันแจ่มมาก
เหรอ
ซื้อ อันนี้จะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เลนส์ fix แล้วเป็นเลน เป็นเลนส์แบบเปลี่ยนได้ถอดได้อะไรได้เป็นตัว
อือหือ
body
โอ้โหจุงเอ้ย
ลงทุน
โอ้โหพี่
ตัวเก่า
เขาเรียกว่าลงทุนดี
ตัวเก่าจุงเบื่อยัง
คือ เก่าเก่าเก่าเพิ่งเรียเอาจริงว่าผมอะถ่ายมาตั้งนานใช่ป่ะผมเพิ่งรู้ว่ากล้องผมอะมันสามารถเบลอหลังได้
อ๋อ
หรอหมายถึงแบบ
แบบถ่ายเป็น mood mood แบบ
วุ้นวุ้นข้าง
ฟิล์มฟิล์มแบบ
หลังเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นวุ้นๆแบบ bokeh ข้างหลังได้อย่างสวยเลยแต่ผมไม่รู้ว่าทำยังไงจนพี่เขาข้างในอ่ะคือพอผมนั่งรอกล้องใช่ไหม
เออ
setting อะไรต่างๆแต่พี่เขาแบบไหนเลก้าใส่สวยไหมนี่ก็ก็พอได้พี่แต่ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วผมเปิดกล้องมาแล้วแบบดูให้ดูเปิด setting ให้พี่เขาดูใช่ป่ะพี่เขาบอกว่าน้องถ่ายมาได้ยังไงอ่ะ
เออ
ไม่เคยปรับ ไอเอส
อืม
โอเลยเหรอ
น้องถ่ายมาได้ไง
ซึ่งก็คือผมไม่เคยปรับ ไอ ไม่เคยปรับ F ไม่เคยปรับอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากผมปรับเปิดแฟลชปังๆอยู่อยู่แล้วใช่ปะล่ะเวลาถ่ายอะไรเงี้ยส่วนมากถ่ายงานมันก็ใส่แฟลชอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เคยได้มา
อืม
setting อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรียนรู้เสร็จแล้วโอ้โหพี่เจอแน่
โอเคนัดเลยกลางตารางมา
เจอแน่พรุ่งนี้ ได้
เจอแน่หน้าละหน้าหน้าเบอร์หลังชัด
นิวถ่ายให้ดัง
สลัง
ก่อน
เฮ้ยทำแบบนั้น
เบอร์
นิวถ่ายให้ดังก่อน
ไม่ใช่หลังเบอร์
แบบ แบบนั้นก็ทำได้
เดี๋ยวต้องมา test กันหน่อยอะเราไป
ใช่
ด้วยกัน
ใช่
เอ้ยดีเนี่ยตองตัวเวอร์
เออแล้วส่งส่งมาให้ดูด้วยนะส่งมาให้ดู
ฮะ
ด้วยนะ
ไม่ส่งอ่ะพี่ผมลงเลย
โอเค
เออ งานไว
ถ่ายเก็บไว้เป็น memory
เออพี่ชอบคือความความนี้ของผมก็คืออะไรวะคือถ่ายเสร็จแล้วคือลงได้เลยไม่รออะไรทั้งนั้นแล้วพี่ข้าวฝึกอันนั้นด้วยที่ผมส่งไป
ครับ โอเค
ครับ
ตกอะไรอ่ะจุงส่งอะไรมาฟังคนเดียวเหรอ
โอเค อันเนี้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เนี่ย ฝึกอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ
เอาอยากรู้ปะล่ะอยากรู้ปะล่ะ
ไม่อยากแล้วกลัวกลัว
โอเค
ถ้าว่าถ้าว่างเดี๋ยวผมโอ้ยมันจะมันจะยากกันดิสี่คนอะแต่ได้จะทำได้
อีกห้านาทีทุกคนอีก
ได้ ได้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 
นาที อีกห้านาทีซีรีส์จะออนแล้ว
อ่าครับทุกคนเตรียมตัวเค้งๆนะครับ
อืม
นี่อ่ะ
เป็นคำขอคำถามจากทางบ้านนะครับเขาบอกว่าปีใหม่นี้ปีใหม่นี้อยากซื้ออะไรให้ตัวเองครับ
ถามเป็น magazine เลย
เออทำไมคนถามเป็น magazine เลยจังมากใครก่อนดีพี่เฟิร์สก่อนนะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอยากซื้ออะไร
ปีใหม่นี้เหรอครับ
ปีปีใหม่ปีใหม่
อยากอยาก อยาก อยากไม่รู้เลยครับยังไม่รู้จะซื้ออะไรเลย
อืม
ใช่ไม่รู้เลยแต่อยากมีคนซื้อของให้ครับ
รู้เลยเหรอ หา
อยากได้ที่ดินครับ ได้บ้าน
<laughs> โอเคแล้วถือว่าเป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมาย
ใช่ ไอตัวที่หลับตื่นมาฟังหน่อยดิตัวที่หลับ
อะไรนะ
อยากได้ที่ดินอยากได้บ้าน
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยินพูดว่าอะไรนะสัญญาณไม่ดี
พี่เฟิร์สบอกว่าอยากให้พี่เข้าตังซื้อที่ดินให้หน่อยแปลงหนึ่ง
สัญญาณไม่ดีโอ๊ย
เออโอ้ยหลับไปเถอะนะเพื่อนนะหลับตาหลับตา อ่าคนอื่นคนอื่นคนอื่น อ่ะจุงอ่ะจุงอ่ะดัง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 
พี่ก็อ่ะเออคนผมเหรอ
อ่ะใครก่อนก็ได้ใครก่อนก็ได้
อ่าอ่า อ่า อ่ะพี่เฟิร์สก็เอ้ยพี่เข้าตังเอ้ยพี่ดัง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 ก็ได้ดัง
เลยเลย ผมอ่ะ
เออ
ไม่อยากได้อะไรครับแต่ว่า อยาก แค่อยากมีความสุข แล้วก็ เจอแต่คนดีๆครับ
อืม
อ้าวอุ้ย
เอา แล้วพูด
เจอแต่คนดีๆปุ๊บพี่เฟิร์สถ่ายไปเลย
เตรียมปาเตรียมปา
เปิดกลับมาก่อน เปิดกลับมาก่อน
ไม่พี่เฟิร์ส
แย่มาก
พี่เฟิร์สกลับมาก่อน
แย่มากเปิดกลับมาก่อน
พี่เฟิร์สกลับมาก่อน เดี๋ยว มุกปะเนี่ย เฮ้ย โอเค
เอาดีๆ
กลับมาก่อน ก่อนที่
พี่
ประมาณนี้ค่ะและประมาณนี้ค่ะแล้วกลับ
ประมาณนี้โอเคทุกคนเตรียมตัวรอดูซีรีส์นะครับ
เฮ้ ย โอ้เกินไป
ดีป่ะดีป่ะ
นัดกันปะเนี่ย
ดีป่ะดีป่ะ
ดีดี
อยากเจออะไรก็ดีหายเลย
เปิดกลับมาก่อน
โอ้
แล้วแล้วเขาจะกลับมาไหมแล้วเฟิร์สจะกลับมาไหม
เดินกลับ
แป๊บนึงนะผมผมเรียกพี่เฟิร์สกลับมาก่อน
โอเคครับ
ผมขอให้ผมปีนี้ผมขอให้สิ่งดีกลับมาแล้วกันอะสิ่งดีๆแบบสิ่งดีๆขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามา
อ่า
หายไปทั้งไลฟ์
อ่า
พี่ขอโทษ
เออนี่ไงเข้ามาแล้วเออ
พี่ขอโทษนะ
แบบนี้ดิ
ดังที่พี่เป็นสิ่งไม่ดีในชีวิตอะพี่ขอโทษที่พี่กระเด็นหายไป
โอ้โอ้
โอ้ตาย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 
โอ้โอ้ เมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีจังหวะดี
ดีอ่ะดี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  โอ้ยตายตาย
อ่าคนอื่นคนอื่นได้เหลือเหลือจุงกับข้าวตังจุงอะ
อ่ะคุณเออคุณจุง
จริงเหรอ ผมว่าผมอยาก
มีมีเปล่า
ผมอยากได้นาฬิกา
มีมุกเตรียมมาเปล่า มีมุกเตรียมมาเปล่า
อะไรนะ ผมอยากได้นาฬิกาเพิ่ม
โอ้โหไม่มุก
เพราะว่าซื้อเพราะว่าซื้อให้เรือนหนึ่งแล้วยังไม่มีเวลาให้เลย
โอ้โห ผมก็ให้นาฬิกาคุณแล้วแถมเป็นสีเนวี่ด้วย
ว้าว
ไม่ อันนี้ขนาดมีนาฬิกาหลายเรือนเลยขนาดมีนาฬิกาหลายเรือนยังไม่มีเวลาให้เลยเนี่ย
ผมไม่มีเวลาให้เลยยังเจอหน้าทุกวัน
อืม
อื้อหือเดี๋ยวนะจนไฟรถเฟดอ่ะ
ประมาณ
เฮ้ย
นี้
หนึ่งนาทีครับทุกคน
ครับ
อ่ะพี่
พี่ข้าวพี่ข้าว
ไม่อยากได้
ก้าวเลย
พี่ข้าวอยากได้อะไรพี่ข้าว
อะไรเพื่อน
เขาต้องมีในใจแล้วเขาต้องมีในใจแล้วแล้วเขาตัง เขาตัง
พี่เฟิร์สหรือเปล่า
ซื้อแล้วแล้วก็รออยู่อ่
เฮ้ย
เอ้ย
า
ได้อะไรซื้ออะไรไปวะเพื่อน
ผมไม่บอกหรอกเซอร์ไพรส์ละกันปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่เจอกัน
เฮ้ยนี่ไง พี่ข้าวที่ผมที่พี่พี่ข้าวอยากได้
เออจุง
อ๋อ นาฬิกา
นาฬิกา
แล้วมีเรือนใหญ่ไหม
แต่ แต่มันแต่มันเล็กมากเลยอะ
แต่มันน่ารัก นะ
พี่รู้ไหมอันเนี้ยอันนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะคือผมมาสั่งไปแล้วด้วย
อืม
อัน คือรอ กำลังรอเขามาอยู่แต่
อืม
แฟนคลับเขาซื้อให้ผมหนึ่งอัน
โอ้น่ารักมันแบบ
ก็ถ้ามาอีกก็ผมใส่สามนิ้ว
<laughs> แต่ว่าจุงที่จุงสั่งใช่ไหมจุงขายต่อจุงบอกพี่นะอันที่จุงสั่งนะ
แต่ ใช่ ผมขายต่อวะล่ะ
โอเคโอเคโอเค
ผมสั่ง ผมซื้อมาผมซื้อมาสองหมื่นห้าประมาณสอง
ถึงมา
อืม
หมื่นห้าผมขายพี่
นี้เลย
คนคนกันเองก็
ผมผม
สองพันห้าแล้วกันนะ
ผม สามหมื่น
สองพัน
อ้าว
เปิดดีลกันตรงนี้เลย กลาง
ได
<laughs> เออไว้
สามสิบแล้วสามสิบ
้
ว่ากันไว้ว่ากัน
แล้วทุกคนทุกคนทุกคน
เอาผม ผมซื้อผมให้พี่ครับตั้งฟรีก็ได้
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย มีมีบันทึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงินใส่ใส่ให้เงินมาหนึ่งบาทแล้วกันจะได้แบบเป็นเคสแบบ เนาะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาซื้อซื้อซื้อ
เนาะ ฮะ
ไปว่ากันไปว่า
ซื้ออะ
กันไปว่ากัน
อ่าไปว่ากันไปว่ากันทุกคนสามสิบแล้วสามสิบแล้วซีรีส์มาแล้วฝากซีรีส์มาแล้ว
ได้
ครับ
เฟิร์สฝาก
ฝากให้พี่เฟิร์สพี่
ครับ
ซีรีส์เลย
ทุกคนครับก็เดี๋ยวฮาคินะครับเขาจ้างให้ผมมาจีบนักฆ่าครับก็ on ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งซึ่งตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วครับก็ ไปดูกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดเทรนด์ กันด้วยนะครับแล้วก็เวลาสามทุ่มครึ่งครับเป็นยังไงทุกคน
ครับ
สามทุ่มครึ่งครับสามทุ่มครึ่ง
อย่าลืมปั่นแท็กนะ
อ่ะสามทุ่มครึ่งนะครับ
สามทุ่มครึ่งนะครับ
อ่า
อ้าว
สามทุ่มครึ่งจุดังก่อนนะสามทุ่มครึ่ง
อ่ะดังดัง
สามทุ่มครึ่งทำอะไร
สองลูกครึ่งดูย้อนหลังครับย้อนหลัง
เวอร์ชัน uncut
อ๋อ
เวอร์ชัน uncut ได้ที่
ดูย้อนหลังไงผ่าน
อ๋อนึกว่าจะให้ออกจากไลฟ์
ทางไอชีครับ
อ๋อครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมสามทุ่มครึ่งนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่
อ๋อ
ไอ ชี หรือว่า ไอ คิว ดอท คอมเท่านั้นนะครับผมอยาก
ครับ ผม
ครับ
จะบอกว่ามี uncut สิบกว่านาทีเลยที่ไม่ได้
ครับเป็น
on air ในช่อง ยี่สิบห้า ครับ
ครับผม
ครับ
ฝากด้วยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ อ่าจุงกับพ่อตัง
ใช่ เพราะว่า ใช่ครับถ้าถ้าอาจถ้าไม่ได้ดู uncut ก็อาจจะไม่ได้เห็นบางซีนนะครับซึ่งอ่ะบางซีนน่าอาจจะเป็นซีนสำคัญก็ฝากดูด้วยครับ
ใช่
ครับ
ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับทุกคนพูดมาหมดแล้วก็ enjoy กับ อี พี สองนะครับไว้เจอกันครับ
ไปเจอกันครับทุกคนไปดูซีรีส์กันนะบ๊ายปุย
เจอกันครับ บุยบุย